ไปเย้
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
มันเป็นหยังก็มาเปลี่ยนจังเสีย
ไปเลยจ้าน้องอุ้ม
โอ้
เข้า
โอ้โห
ดอกแรกก็เอาเลยนะ
สี่ค่ะ
โอ้
น้องอุ้มสี่ค่ะ
มันก็เบิดทนแล้ว
มาค่ะเดินเข้ามา
1 2 3 4ค่ะ
โอเค ยายไปค่ะ
ป้าดเจ้าคือแม่นแท้วะ พูดอะของข่อย
เอาใส่ไหนคะ
เอาใส่ที่เดิมที่เดิมจ้ะ
เอาบ่มีหม่องใส่ก็ใส่ไว้ในกระเป๋าปองเก่งกัน
เอาไม่เข้าเลยคะ
ว้า กูสั่ง
ดูค่ะ
โอเค
จักบาท
เท่าไหร่
สองค่ะ
โอเค
บ่ได้ท่อเขา
สอง
ก็ยังด
ดอกค่ะ
ี
อันเก็บเล็กผสมหน่อยค่ะไป โว้
โอ
ว้
ไม่ออกค่ะ
<laughs> คุณ
มันออกค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจักบาท โว้ว
โอ้
ได้หนึ่งในแม่
เท่าไหร่คะ
หันไปทางฟ้าพุ่น
หนึ่งค่ะ
ว่าแล้วซื้อเลขสิมาถึงสิว่ารอบนี้อ่ะ
แล้วก็หนาวที่เด็ก เราความสวยเป็นหลัก
หันใจบ่ทั่วท้องน้ำเล่าอยู่เดี๋ยวนี้คอยอึดอัด
ออกค่ะ
หาเอาแท้ๆ ก็บ่เข้า มันก็บ่อยากเข้าแท้
โอ้ จบค่ะ
มาสี่ร้อย โอ้
หนึ่งค่ะ
อุ้มผ้าข่อยเอาหนึ่ง ไป โอ้ย มันติดนะล่ะน้องอุ้ม ปาด ได้หนึ่งอีกแล้ว
เท่าไหร่ดีนะ
ส่วนมากมันแต่หนึ่งนั่งนี่ โอ้
หนึ่งจริงๆด้วยค่ะยายเปเนี่ยทำไมรู้
เอาซุมนี้มันหมันหนึ่ง ปวด
แรงไปค่ะ
โอ้
โอ้
ย
เห็นไหมคะ
เอามาอีกซะให้มันแล้วซะหนึ่งนั่นสามโอ
โอ้้มาเดินมาจ้ะ
ย่างไป
จับเอาไปสามลูกจ้ะ
1 2
ขี้โพนะหูไปเนี่ย
3 3ค่ะ
เออ พูดน่ะนกท่วงแจ๊ะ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  จักบาท โอ้ย
ยายเปไม่ต้องออกนะคะ
บ่ว่ามันไหนมันบ่เข้า
ยังไงก็เข้านะคะ
จะมันสร้างแห้งเดี๋ยวเนาะ
จะ
ไม่ได้ค่ะค่ะ
ลูกหลอกต้องใส่ตรงไหนคะ
เหมือนเดิม
จะใส่พวกนี้แล้วเจ้าจะใส่กระเป๋าเมียบ้านสิ
สมกับว่าบ่เคยเล่นนี่ลิตัวละเนาะ ยายเรียนเอ้ยมาเบิ่งเด้อ ออกไม่ออกโอ้ออก
มันคือเขายากแท้
โอ้ยทำยังไงก็เข้าค่ะ
ยายแปรไม่ต้องออมนะคะ
มันต้องออมยังมันบ่เข้า
ไม่ไหวเลยนะคะยายแปรไม่มืออาชีพ
อะ โอ้สอง
สองค่ะ
เดี๋ยวนี้
โอเคสองข้อเลยค่ะ
มือตกอันดับแล้วเดี๋ยวนี้ ท้องเรียนเอ้ยมาเบิ่งเด้อ
มาซอยยายแปรเด้อ
มาเบิ่งกะลุ่มข่อย
มาค่ะ
ตั้งแต่บัดดีข่อยบ่อยู่นี่ไปเฮ็ดแต่คอนมันไปเฮ็ดแต่คอนเทนต์จากของมันบ่คิดนำข่อยเลย
คุณยายแปรค่ะ ดูหนูนะคะดูหนูนะคะ
โอ้ย
ว่าจะ
ปิดตาโอ้แรง
โอ้ยเขาเกาออก
เราต้องใช้กฎฟิสิกส์นะคะ
นี่มากดหยังอยู่นี่ กดไหลย้อนแล้ว รู้จักติเด้งกับบ่เด้ง มันคือบ่เขา
โอ้ย
อย่าให้แม่ยายแปรใจให้นะ
โอ้ยเอาสิคะ
สั่งมัน ย่อยเย้ยเขาอยู่นี่เขาแล้วก็ออกว้าย
เอาสิคะ
อีกแล้วค่ะ จกดูค่ะ
ในเนื่อง
หนึ่งค่ะ โอเคก็ยังมีอยู่
ยังมีหวัง
โอ้ยเหลือไม่กี่ลูกแล้วนะคะคุณยายแปรค่ะ
มายายแปร
ได้สองเทียนนี่แม่ สี่ดอก สวมน้ำหนามัน
โอเคค่ะยายแปร
เอาสี่มาหน่อยสิ
ต่อให้ได้สีสัก3 ที
มาค่ะน้องอุ้มเสียกดวงน้องอุ้มอุ้มงำเลี้ยวไม่ยายแปร ฝีมือตก
โอ้ย
จบค่ะจบค่ะ
ได้สีตานี้จบเกมเลยนะคะคุณยายแปรค่ะ
เออ
เท่าไหร่คะ
ทำไมไม่มี
หันมาค่ะ
สี่อีหลี
สี่
มาเลย
ค่ะ
ท้องเรียน อุ้มมาลุ่มหอย
หนึ่งสองสามสี่
โอเคไปรุ่นรางวัลเลยค่ะ
ค่ะ
แพ้ชนะไม่สำคัญค่ะ
โอ้แต่ว่ามันหาวสิมันได้10 บาทนี่มั้ย
มา น้องอุ้มครั้งที่หนึ่ง
เอาแล้วอย่ามาอยู่ใกล้ อย่ามาอยู่ใกล้มันสิถึก10 บาทมาเอา10 บาทมา
ดึงกางเกงขึ้นสูงๆระวังมกหม่ำเด้อมกมาพอดีมกหม่ำเลย50
ดึงขึ้น
บาทค่ะน้องอุ้มขอดูหน่อยใกล้ๆ50 บาทเพราะว่ามันมืดแล้วมา แป๊ะๆจ้ะ
คิวแบ่งพันบ่อยากได้ คิวแบ่งพันบ่อยากได้สิเอาแบ่ง500เดี๋ยวคิวแบ่งพันขอแบ่ง500อุ้มมาแล้วสิไปซื้อตำบักหุ่งน้องอุ้มว้าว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 500โอ้
20 บาทค่ะ
อีกนิดเดียวเกือบได้500ค่ะ มาน้องอุ้มครั้งสุดท้ายจ้า
อย่าเอามาได้10 บาท แล้ว เอารถ10 บาทคันได้แบ่งพันแบ่ง500มันสิได้หารเสียยายนี่ไม่ได้ถือดอก10 บาทเอาไปเลย เอาไว้โอ้
บ่ได
ป้าด
สักบาท